สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ก็สืบเนื่องจาก คลิปที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการติดตั้งจอ Android นะครับของ Honda City 2020 นะครับก็เป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับเดี๋ยวเรามาชมวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆด้านเทคนิคเดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับในกล่องนะครับมาดูกันนะครับนี่ครับ ก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือ มีสาย ตัวนี้เป็น GPS นะครับ แล้วก็สาย สัญญาณนะครับสายสัญญาณต่างๆ ตัวยึดนะครับแถมมาให้2ตัว น็อตตัวยึดนะครับ แล้วก็ สายไฟนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ เสียบกับของตัวรถได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กล้องหลังนะครับ ยังไม่ กล้องหลังยังไม่ได้ใส่นะครับยังไม่ได้ซื้อมานะครับตอนแรกคิดว่าก็แถมมาในกล่องครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้แถมนะครับ โอเคนะครับก็มี USB 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ นะครับกันกระแทกอย่างดีนะครับอัดลม อัดอากาศด้านในนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นนี้ นี่ครับป๊าบ นี่นะครับ ตัวเครื่อง นะครับด้านหลัง นะครับ นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ แกะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับ แกะเลยครับปึ๊บ โอเค เข้าใจผิด มันจะเป็นไม้แผงเล็กๆนะครับนี่ครับ ว้ายออกมาแล้ว ตรงนี้เป็นสายไฟนะครับปลั๊กไฟ เสียบเลยนะครับ สายไฟ ก็เสียบสายไฟ สายสัญญาณต่างๆให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัว GPS นะครับGPS นะครับตัวนี้ เราก็จะเดินไปไว้ด้านบนนะครับฝั่งทางนู้นนะครับไปไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินสายทีหลัง เช็คมันนะครับเราเสียบตรงนี้เลย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสายสัญญาณนะครับ ก็จะมี นะครับวิดีโอ อันนี้วิดีโอเอานะครับออกนะครับ บางท่านอาจจะเอาไปต่อกับจอนะครับจอเพดานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซับวูเฟอร์นะครับ อาจจะ ต่อไปที่ตัว bass box นะครับตัว bass box ของเรานะครับ video in นะครับก็อาจจะเป็น ต่อวิดีโอจากภายนอกเข้ามานะครับ ก็จะมี อัคซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ อาจจะ ต่อจาก เครื่องเล่นจากคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้นะครับ เข้าอัคเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย ซ้ายออกนะครับ ซ้ายออกซ้ายขวานะครับ ก็อาจจะไปเข้า เครื่องเสียง บ้านหรือเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นสัญญาณออกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอ ออกวิดีโอเข้านะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับตัวนี้ นะ ถ้าจะใช้งานก็เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับนะ แต่เครื่องนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเสียบไว้ก็ได้นะครับ เสียบไว้เลยก็ได้นะครับ แต่ยังไม่ใช้งานนะครับไม่ได้ใช้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีสาย USB นะครับ USB 2 เส้นนะครับ ตรงนี้เป็นกล้องหลังนะครับ แต่ยังไม่ได้ ต่อนะครับ เดี๋ยวซื้อมาเดี๋ยวจะต่อให้ อีกชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นกล้องหลังนะครับตัวนี้ นะครับ เสียบไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ ลองดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลอง นี่นะครับ เปิดจอขึ้นมาแล้ว ปึ๊บนะครับมาแล้วนะครับ ก็จะมีนำทางนะครับแต่นี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ต้องไปตั้งค่าต่างๆก่อนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งจอ Android เวลาแกะนะครับ ถ้าแกะผิดนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวล็อกคอนโซลมันหักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาแกะให้เราแกะตาม ลำดับนะครับ ตามหมายเลขที่ผมได้แนะนำไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเพียงการติดตั้งนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปเพิ่มขึ้นมานะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ